ค่ะ สวัสดีนะคะ ได้ยินชัดไหมเนาะได้ยินชัดไหมเนาะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านศรีทนได้นครพนมด้วยจ้า มาแซลมอนแซลมอน อยาก ตรงนี้น่าจะเป็น กิโลครึ่งจ้ะกิโลครึ่งกว่าๆ <coughs> จานนี้นะคะ จานมัน ไอ้นู่นหน่อยเนาะจานมันเป็นหลุม เป็นหลุมค่ะ หมดไหมเนี่ย ผักโขมค่ะ เนี่ย ใบผักโขม ผักโขมฝรั่งนะคะ มากินกันมา มากินกันนะ เนี่ย ไม่อยากเจรจา หิวแล้วจ้า มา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 แซลมอน แครอทแตง มาจ้ะ มามามา โอ้ย แซลมอน บ่ได้ชิมจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยอร่อย อร่อยมาก มาพี่น้องมาแซ่บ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 น้องกันมา ใส่แว่นตากิน บ่ได้อ่านก็ต้องใส่แว่นตากินนะพี่น้องจ๋าเพราะยัง บ่ให้มันดีดเข้าตา <laughs> ไปทำงานมาจ้ะ เลิกงานก็ต้องกินนะ โอ้ยดี แซลมอน แซลมอนดิบแล้วจ้า ไผบ่กินก็ต้องผ่านเนาะ แซลมอนดิบ แซลมอนครึ่งกิโลพี่น้อง แซลมอนสดๆ ยั่วมาก ละลายในปากดู <laughs> ละลายในปากจริงๆเลย ลองชิมนะพี่น้องนะ แซลมอน ตำแตง ตำมะฮุ่ง ตำหยังก็ว่าไป อร่อย เผ็ดแล้ว เข้มข้นมาก ดูแซลมอน คือมันอร่อยอ่ะ พี่น้องดู ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยแล้วตัวนี้นะ มาทำเป็นใบยะนางก็ได้เด้อพี่น้อง <coughs> แกงหน่อไม้ เอานี่ใส่ มีประโยชน์ ผักโขม อร่อย กิโลครึ่ง เกือบ2 โลนั่นแน่พี่น้อง บ่แม่นสิกินเบิดเด้อจ้า มันตั้ง2 โลเนาะ มันก็คงบ่หมด อันนี้จะเป็นคำสุดท้ายนะ เผ็ด แล้วก็จะหยุด อันนี้เดี๋ยวเก็บใส่กระปุกไว้กิน ต่อนะ ขอบคุณ ทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านเลยที่ผ่านเข้ามานะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้เลยค่ะ มีอย่างหลายๆ อย่างนะ เดี๋ยวป้าศรีสิพยายามสิถ่ายทอดให้เบิ่งนะ ว่าเป็นแนวใดนะคะ กดกระดิ่งติดตามไว้เลยจ้า บ๊ายบาย คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง สาธุ สาธุ สาธุนะคะ สวัสดีค่ะ